ผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่ามีแต่คอยและเจ้า เขาเมาให้ไต่ตอง ให้เจ้าเดินตามของสการเท่าแก่พ่อแม่สอนสั่งไว้ โตเจ้าอย่าสิลืมโตเจ้าอย่าสิลืม จะสิลืมกินบ้าน และสาของมอมอยู่ มองมามีฮักแท้พ่อแม่เฒ่าไปเบิ่งเด้อแสงเดือนดาวส่องฟ้า หากินรวยเงินทอง ให้เจ้าได้ห่วงหาจดจำอย่าสิลืมบ้านเฮา เดินสวนทางที่ราบเรียบฟังเสียงคนสอนสั่ง ความหมายทุกเรื่องราวฟังใจให้จดจำสอนให้รู้รักความดี มีน้ำใจและสัตย์สุดท้ายให้เจ้าจำอย่าสิลืมคำผู้เฒ่าคนสอนเฮา
เอาแล้วนายเอ็นไปไสสัน
เอาเราบอกข่อยว่าเราไปเยี่ยมแม่เราแม่เราป่วย
โอ้แม่เราป่วยบัดนี้เรามาแล้ว
เรากำลังสิมาแต่ได้ฮอดอยู่นี่พี่อ้ายข่อยเลย้ฟ้าวมาบอกเจ้าก่อนเนี่ย
โอ เรา เออ
มื้อคืนนี่แม่พี่อ้าย
อืม
โทรมาดู ดู
เอา
เอ้า ตอนข่อยบ่ตอนเราบ่ทันได้โทรน่ะพี่อ้าย
อืม
ข่อยแปดปอกเก้ากินเอากินเอา
เออ
บัดเราโทรมานี่โอ้ยจุบเอาจุบเอาตาย
อืม จุบเอาจุบเอา
เออ
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
ซะแม่นดวงเรากินเมียหลายซะไว้ข่อยว่า
ตัว
โอ้โห
ดวงกินเมีย
เออ
ว้ายไปกันได้ยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยหาว่า
อันนี้มาแล้ว
เอาอันนี้มาแล้วตัวนี้
เอาเท้า
เบิดเบียกไปโซเลกันยังกันจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่
โอ้ ยบ่ละ บ่ละก็คุยกันกับนักเกียรติซื่อๆโอ้ยเครื่องไปใส่ละเอา
โอ้ยอย่าไปเคียงคักขวางโลกเนาะเจ้าเนาะ บ่อยากให้นั่งน้ำมือส่งนี่
เอาก็นั่งน้ำกันนี่ล่ะเห็นว่าก็ได้
เอาเท้า เจ้าเพิ่งมาหอดบ่
ว้าย ไปเห็นตัวตานี่อยู่ไหม
เป็นยังเอา
นั่นนี่
เจ้าคือว่าอันนั้นเท่าๆเป็นจังไดอีแม่นั่นน่ะไปบ่สบายหั่น
เออใครแน่ล่ะล่ะ
หืม
ใช่แน่แล้วแม่นบ่
กินข้าวมาและบ่
บุเลี้ยว
บ่อุ้ยข่อยก็เพิ่งแต่มาแต่งแต่เฮือนในป่าเนี่ย
หยิบมาถ่ายกินฝีมือเมียนี่ล่ะ
บ่อุ้ยเนาะ
อย่ากินบ่บุ
โอ้ บ่ได้กินก็พูดไปดอกเนาะเห็นว่าก็ได้
หืม
เออได้กินอยู่ดอกฝีมือเมียเนาะ
ที่ว่าง
แต่ว่า
มันที่ว่างจะได้กินบ่อนนะ
โอ้ยบ่เฮ็ดให้ผัวกินได้เสียผู้ใดกินว่างคือเก่า
เอ้าเป็นหยังมาคือใส่อารมณ์รถนะเอ็น
โอ้ยข่อยเมื่อยข่อยเฮ็ดเบียกข่อยเมื่อยซื้อดอกลูก
บ่โอ้ย ได้ยินว่า เจ้าทั่วมาอยากเห็นหน้าบ่เห็นว่าติ
เออลุงให้ทำแน่
ถามอีหยังบัดนี้
เมื่อคืนนี่ข่อยโทรมาหายายเกียรติ เราบ่อยากรับสายแล้วว่านั่น เรานอนกับเป็น
แม่ป้า
แม่ป้าจงบ่แม่นเราอยู่น้ำกันบ่ระหว่างสันเด้แม่นอยู่บ่
เอออัน
เอาพี่ไอ้ มื้อแลงนี้เขากินข้าวกับหยังหือ
เออ เออแม่นอยู่
แม่นอยู่เนาะ
เออแม่นอยู่ โอ้ยจักสิกินข้าวกับหยังล่ะ เหลียวเบิ่งแต่ว่ามันมีอยู่ดอกแนวกินเจ้าก็ไปเฮ็ดโลดเด้อไปเฮ็ดให้นายเอ็นโลดเด้อ
เฮ้ยบ่ยากดอกกับข้าวกับน้ำน่ะก็ถามว่าเจ้าอยากกินหยังไอ้เอ็นอยากกินหยัง
อืม อืม เออนั่นดิเจ้าอยากกินหยังนายเอ็นมาใหม่ๆ
จักเบิ่งว่า
อืม
มันเมื่อยอยู่นี่
หืม
เอาก็ถ้าก็คุยกันซะก่อนล่ะ อุ้ยเป็นจังไดเกาะ ให้ข่อยถามแหน่อันนางเอ็น เมื่อบ้านหั่นเมื่อหาอันพ่อหาแม่น่ะ
อืม
แม่นผู้ใดเป็นและเกาะเดี๋ยวนี้ข่อยก็ยังบ่ทันรู้จักอยู่ข่อยก็อยู่แต่ไร่แต่นาเนาะ
โอ้ย เจ้าสิไปไสมาไสเจ้าสิฮู้เรื่องน้ำบ้านน้ำเมืองเขาดอกเจ้าหั่นก็ฮู้อยู่
แม่นอยู่ดอกข่อยก็อยู่แต่ไร่แต่นาเด้เดี๋ยวนี้ อุ้ย บ่รู้จักเรื่องจักราวอีหยังนำบ้านนำเมืองเพิ่นเพิ่นเป็นหยังก็ได้
เขาบ่สบายซื่อนี่ล่ะบ่ได้เป็นหยังหลายดอก ไปเยี่ยมต่างไปเยี่ยมไปยามเพิ่นซื่อล่ะ
อืม
โอ้ อันเจ้าไปเบิ่งแม่หั่น อันเจ้าว่าสิเลยไปหาอัน เมียเก่าบ่
โอ้ย เดี๋ยวว่าไปเนาะ
เจ้าไปหาเมียเก่า
สิไปยังไงเขามีผัวไปแห้งหรอแม่
ฮะ เอา
ไปให้ผัวเขาตีติ
โอ้ยคันเขาบ่มีผัวเจ้าก็สิไปหาบ่เด้เอ็น
โอ้ยก็บ่ละไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยข่อยก็เว้าหยอกไปซื่อๆเด้อนายเอ็น
อย่าให้ข่อยฮู้นะ
โอ้ยน้อเจ้าก็ได้
กินบ่น้อข้าวแลงนี่ได้กินบ่น้อน้อคือเว้าผิดตับแท้น้อ
โอ้ยอย่าไปเว้าจังซั้นข่อยเว้าหยอกเล่าซื่อๆดอก เว้าซ้ำนี่เจ้าก็จะ เป็นฟืนเป็นไฟหลายนะเกียรติข่อยเว้าหยอกเล่าซื่อๆ
แม่น
เอาคนมันหึงเนาะโมโหหึงเดี๋ยวบ่คือผู้อื่นเด้อสิบอกให้
เออก็แม่นอยู่ดอกข่อยเห็นเอื้อยเจ้าอยู่แต่แม่นนิสัยคือกันเนาะเจ้าก็ได้
ห่วย
ขัดเว้าแหน่จักหน่อยล่ะบ่ลึงตึงตังขึ้นมาโลดโอ้ยเนาะ
ก็ฮักผัวตัวจังเว้าจังซี่
ดี
เออ
ห่วยหรือบ่แม่นบ่
เหลียวโทรมาก็บ่อยากรับสายเว้ยจัก
นี่
เอา
อยู่ไสไปไสมาไสบ่ย
ก็มื้อคืนนี่ข้อยก็นอนอยู่กับป้าจงเบิดคืนเจ้าก็เว้าคือหยังแต่เฒ่าถามพ่อลุงเบิ่งเถอะแม่
เปิดกล้องก็บอกเปิดกล้องก็บ่อยากเปิด
เอา เปิดจังไดก็สิเห็นอันท่าทางคนนอนป้าจงกะ
มันจะเป็นอีหยังมันเสียหายหยังอยู่นี่คนนอนแหม
เอาป้าจงมันก็ใส่อัน
ผมอยากเห็นดอกของประจงหั่นน่ะ
เอา
ขอยันตาคอยบอด
อ้าวเฒ่าป้าจงก็นอนอยู่ข้างข่อย
โอ้ยเนาะ
เจ้าก็เข้าใจแน่แม่
ขันมาแล้วก็
เปิดจักหน่อยมันก็ได้อยู่นะ
เถียงกันโลดเด้เดี๋ยวนี้โอ้ยข่อยสิว่าจังใด
อุ้ย ข่อยก็อันนั่นอยู่เนาะข่อยก็จักเสียไหนป้าจงก็นอน ใส่บ่
เอาละเอากระยาดอก
สุภาพ
แล้วว่าสว่าเว้าไปก็ไม่ประโยชน์อีหยังดอก
อีเจ้าก็จะสิเครียดอะไรซ้ำนี่นึง
โอ้ยหากะมานะนายเอ็นเจ้าก็จะใจร้อนหลายเถาะ ซ้ำบ่ได้เห็นหน้ากันซื่อๆก็ได้มาแล้วก็เบิ่งเอาคักๆซื่อก็แล้ว
แม่นอยู่ดอก
ภาษา
เบิ่งคักๆแล้วก็เบื่ออะไรอยู่นี่เว้าอยู่นี่
แน่
นี่ ก็จังซั่น
ตั้งเบื่อเว้าบ่เข้าหูเว้ย
เออมื้อแลงนี่ สิพาอั่น กินข้าวต้มดอกเฒ่า เอ้ยเจ้านี่อย่าเว้านั่นหลาย
โอ้ย เศร้าๆๆๆเว้าไปหลายเรื่องหลายความเว้าไปก็บ่มีประโยชน์
อืมเจ้า
เนาะแต่เจ้าก็ได้
เอา
มันนั่งอยู่หลายคนแต่
เอา
พอดีละอู้ เอาไปด้วย
เนาะ จักมาจะใส่บักอันนี้ก็ได้
มีเรื่องมาปรึกษาแหมผู้ดีล่ะอยู่นำกันหลายคนปานนี้
ปรึกษาอีหยังอยู่นี่มอด
ข้อยกับผู้สาวนี่แหล้วผิดกันดูคือหยังนี่จักสิเฮ็ดจั่งใดเว้ย
เอ้า แม่นบ่บักล่ะ
อืม
มันผิดกันจังไดคือสิผิดกันดูแท้
เอ้า
จักเถียงจักด่าจักเว้าให้กันอยู่บ่ปานนั้นจักสิเฮ็ดจั่งใดหยังวะ
น่าว่าเด้ มันเป็นจั่งซี้เดะมอด
อืม
คันเฮาอั่น ผิดกันดู๋ๆนี่เฮาก็ห่างกันสักพักหนึ่งบ่ดีกว่าบ่บักล่ะปัญหาหยังมันดีขึ้น
อืม
เออเนาะ
แม่นความน่าเกลียดเว้าเด้
คันห่างกันสักพักก็สิดีขึ้นเดะเนาะ
แม่นลองเฮ็ดคือหน้าเบิ่งเด้อว่ามันสิแม่นบ่
เออคันซั้นไปโทรบอกมันจักคราวก่อนนะวะบอกกับมันก่อนนะวะ
เออ เอาจั่งซั้นบ่
เออ
โอ
เอาจังซั่นโลด
้
นี่ล่ะ มาคราวเดียวอืม
จั่งซี้ล่ะ เด็กน้อยมันก็มีมั่งก็คือจั่งข้อยกับเจ้าไหลเอ็นก็มีการผิดกันล่ะ
อืม นั่นแหละ
บ่ได้อยากผิดกับเจ้าอยู่นี่
อืม
เจ้าเนี่ยมักจะหาความผิดมาให้ข้อย
สงสัยมันสิโทรไปหาผู้สาวมันแล้วล่ะเนาะ
อืม
เออเอาเบิ่งอัน เบิ่งดูอั่นมอดนั่นมันออกไปคุยกับผู้สาวล่ะก็คงสิดีกันแม่นบ่พี่อ้าย
อืมก็ธรรมดาละ
เออ
จักหน่อยเขาเว้ากันบ่ได้โดนเด้คราวเดียว
แม่นบ่คือผู้เฒ่าเนาะ
เด้งขึ้นมานี่บอกมอดไปโพสต์หยังนี่ปิด
ฮะ
อิหยังนี่เบิ่งดูนี่มันโพสต์อิหยังของมันโอ๊ย ปัญหาชีวิตอีหลีเนาะหัวใจอีหลีเนาะ
โอ้มอดโพดอีหลีตัวนี้
แม่นบ่
ไม่มีหมาตัวไหน แยกเราออกไปจากชีวิตว่าซั่นโอ๊ย
อืม
แม่มันนี่เฒ่า
อิหยัง
มันเราว่าไม่มีหมาตัวไหนแยกสองเราออกไปจากชีวิต บักมอดโพด
ระบาดตะที่นี่
เอ้า ก็ค่อยบอกเมื่อกี้นี่เด้
ก็บางเลย เป็นตั้งใจฟังคนใดบางเด็ก
ก็ค่อยบอกมันมาเออกันผิดกันดูหลายก็ห่างกันสักพัก
อืม
อืม
เบิ่งดูนี่มันละโพดออกมาจังซี่คือเราไปเป็นนั่น บุคคลที่สามเขาบอกยาย
โอ้ยจักเดียวเนาะ
มือที่สามหรือว่าไปเดี๋ยวนี้เขาแตกแยกอิหยังอีกเจ้าไปยุยงส่งเสริมลูกหลานเด้อ
ว้ายไผสิได้ไปเนี่ยยุ่งส่งเสริมจังซั่นเนาะ
อืม
ลูกหลานเนาะ
นั่นแล้วล่ะคือโพสต์จังซั่นสิเด้อยู่นี่หั่น
อืม
ลงดู
เอา
มันเฮ็ดจังไดเบิ่งดู
ตอบมันไปเนี่ยสดา
บอกมันไปแน่
บางเด้
เอาก็บอกว่านางเกดว่าได้เป็นจังซั่นก็บอกกันตัวเจ้าก็เห็นนำกันอยู่ตัว หือ แม่นบ่ซั่น โอ้
เออแล้วล่ะบ่
ฟัง
น่ะ
เอาแน่มาแล้ว
มันเป็นจังไดบักอันนี้
ผิดกันอีกแล้ว
นั่น
เอ้า ผิดกันจังได
ก็เจ้าล่ะบอกให้ข้อยไปบอกผู้สาวว่าห่างกันสักพักหั้นน่ะ
เอ้ากูก็เห็นมึงโพดออกมานั่นเด้มันเป็นจังไดคือจังว่าจังซั่นคือว่าอยู่นำกันอยู่
ลองโพสต์เบิ่งซื่อๆน่ะ
เอา
มันปะด่าข้อยซ้ำบาดทีนี้
บักอันนี้ นั่นมันด่าว่าจังได
มึงมีใหม่บ่มันว่า
อุ้ย มึงมีอีหลีบ่ซั่น
ก็ผู้ที่ น้าเอ็นมันติดต่อให้หั่นเด้
เอา
นี่ก็จังซั่นแล้ว
เอาคือวางสั่นบัดนี้
แหน่แม่นบ่เอ็น
เอามันจะโดนละบ่
แต่โดนจังได๋อาทิตย์ก่อนนี่น่ะผู้สาวเก่าเจ้าหั่นน่ะน้องผู้สาวเก่าเจ้าหั่น
จนลืมละ
น่าน้องผู้สาวเก่าเรา
เอาที่เป็นหยังบัดมันเป็นหยังบัดนี้ก็ติดต่อให้หมดเนาะ
เว้าอยู่นี่เจ้ายังติดต่อกันอยู่บ่เดี๋ยวนี้ไอ้เอ็น
ก็ติดต่อน้องสาวเขาให้หมดแหม
เอาติดต่อน้องมันก็สิบ่ทันลามถึงเอื้อยอยู่บ่ฮะ
เอาก็มีปัญหาหยังไงเขาซอยซื่อๆมันสิเป็นหยังอยู่ก็เฮ็ดเพื่อน
บ่ ยายปู่เราก็ถามหาเจ้าอยู่น่ะเอ็น
นั่น
เอาถามอยู่บ่
ถามเนาะ
เอา
แล้วว่าน้าเอ็นกับเมียหั่นนั่นบ่ทันเลิกกันบ่แล้วว่า
โอ้
โอ้ยมึงบอกว่าจังไดบาดที่นี่มอด
อีหลีบ่
ก็ใกล้สิเลิกแล้วน้าเอ็นระวังสิเนาะ
นั่น
เอาเขาท่านว่าหยังอยู่
โอ้ยหยังเจ้าบอกกับข่อยเจ้าบอกว่าเจ้าใกล้สิเลิกกับน้าเกดแล้ว
โอ้ยอันนั้นอารมณ์ชั่ววูบซื่อเนาะ หาว่าตัวติดตัวเด่น
มีอารมณ์ชั่ววูบชั่วนั่นอีก
ก็ได้เว้าจริงจังเด้อก็แค่ช่วงเจ้าด่าข่อยก็สูนซื่อแหม
ผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่ามีแต่คอยและเจ้าคำเว้าต้องไตร่ตรองอย่าสิลืมถิ่นบ้านเฮือนซานมองอยู่มองเฮามีฮักแท้พ่อแม่เฒ่าให้เบิ่งแย ให้เจ้าเดินตามของคนเฒ่าช่วยการเฒ่าแก่พ่อแม่สอนสั่งไว้ตัวเจ้าอย่าสิลืม ทุกคำเว้าสะท้อนแห่งความหวังเตือนใจและความฝันแสงเดือนกลางฟ้าส่องแสงให้เจ้าได้จือจำ ผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่ามีแต่คอยและเจ้าคำเว้าให้ไตร่ตรองให้เจ้าเดินตามของช่วยการเฒ่าแก่พ่อแม่สอนสั่งไว้ตัวเจ้าอย่าสิลืมโตเจ้าอย่าสิลืม อย่าสิลืมถิ่นบ้าน เฮือนซานมองอยู่ มองเฮามีฮักแท้ พ่อแม่เฒ่าให้เบิ่งแยง แสงเดือนดาวส่องฟ้า หากินรวยเงินทอง ให้เจ้าได้ห่วงหา จดจำอย่าสิลืมบ้านเฮา เดินสวนทางที่ราบเรียบ ฟังเสียงคนสอนสั่ง ความหมายทุกเรื่องราว ฟังใจให้จดจำ สอนให้รู้รักความดี มีน้ำใจและศักดิ์ศรี สุดท้ายให้เจ้าจำ อย่าสิลืมคำผู้เฒ่าเพิ่นสอนเฮา ผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่ามีแต่คอยและเจ้าคำเบาให้ไตร่ตรองให้เจ้าเดินตามของสการเฒ่าแก่พ่อแม่สอนสั่งไว้ตัวเจ้าอย่าสิลืมโตเจ้าอย่าสิลืม เดินสวนทางที่ราบเรียบ ฟังเสียงคนสอนสั่ง ความหมายทุกเรื่องราว ฝังใจให้จดจำ สอนให้รู้รักความดี มีน้ำใจและศักดิ์ศรี สุดท้ายให้เจ้าจำ อย่าสิลืมคำผู้เฒ่าเพิ่นสอนเฮา ผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่า มีแต่ข้อยและเจ้า คำเว้าต้องไตร่ตรองให้เจ้าเดินตามของ ชอการเฒ่าแก่ พ่อแม่สอนสั่งไว้ โตเจ้าอย่าสิลืม โตเจ้าอย่าสิลืม ผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่ามีแต่ข้อยและเจ้า คำเว้าต้องไตร่ตรอง อย่าสิลืมถิ่นบ้าน เฮือนซานหม่องอยู่หม่องเฮามีฮักแท้ พ่อแม่เฒ่าให้เบิ่งแยง ให้เจ้าเดินตามคำคนเฒ่า ช่วยการเฒ่าแก่ พ่อแม่สอนสั่งไว้ โตเจ้าอย่าสิลืม ทุกคำเว้าสะท้อนแห่งความหวัง เตือนใจและความฝัน แสงเดือนกลางฟ้าส่องแสงให้เจ้าได้จื่อจำ ผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่า มีแต่ข้อยและเจ้า คำเว้าให้ไตร่ตรอง ให้เจ้าเดินตามของ ช่วยการเฒ่าแก่ พ่อแม่สอนสั่งไว้ โตเจ้าอย่าสิลืม โตเจ้าอย่าสิลืม อย่าสิลืมถิ่นบ้าน เฮือนซานหม่องอยู่ หม่องเฮามีฮักแท้ พ่อแม่เฒ่าให้เบิ่งแยง แสงเดือนดาวส่องฟ้า หากินรวยเงินทอง ให้เจ้าได้ห่วงหา จดจำอย่าสิลืมบ้านเฮา เดินสวนทางที่ราบเรียบ ฟังเสียงคนสอนสั่ง ความหมายทุกเรื่องราว ฝังใจให้จดจำ สอนให้รู้รักความดี มีน้ำใจและศักดิ์ศรี สุดท้ายให้เจ้าจำ อย่าสิลืมคำผู้เฒ่าเพิ่นสอนเฮา ผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่า มีแต่ข้อยและเจ้า คำเว้าให้ไตร่ตรองให้เจ้าเดินตามของ ชการเฒ่าแก่ พ่อแม่สอนสั่งไว้ โตเจ้าอย่าสิลืม โตเจ้าอย่าสิลืม เดินสวนทางที่ราบเรียบ ฟังเสียงคนสอนสั่ง ความหมายทุกเรื่องราว ฟังใจให้จดจำ สอนให้รู้รักความดี มีน้ำใจและศักดิ์ศรี สุดท้ายให้เจ้าจำ อย่าสิลืมคำผู้เฒ่าเพิ่นสอนเฮา ผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่า มีแต่ข้อยและเจ้า คำเว้าต้องไตร่ตรองให้เจ้าเดินตามของ ชการเฒ่าแก่ พ่อแม่สอนสั่งไว้ โตเจ้าอย่าสิลืม โตเจ้าอย่าสิลืม